มาอีกหนึ่งวงค่ะเกิร์ลกรุ๊ปใหม่ค่ะ วง EMPRESS ค่ะนี่เขาบอกว่าแปลว่าจักรพรรดินีนะคะอ่ะเป็นความแข็งแกร่งของผู้หญิงเข้มแข็งอดทนนะคะ
อ่า อื ม
เป็นตัวของตัวเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังนะคะ คุณชินชินวุฒิกันนะคะเขาบอกว่าเพลงนี้นะคะ ไหนจะแบบว่าร้องด้วยเต้นยากกว่า รวมถึงนะคะเขาบอกอีกนะคะ
อืม
แค่ถ่าย เอ็ม วี อ่ะนัดกองตีสี่เลิกตีสี่อีกวันหนึ่ง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
จริงจะเป็นยังไง้ละเอียดขนาดไหนไปฟังคุณชินชินวุฒิกันค่ะ
โอ
ก็วง EMPRESS นะคะเพิ่งเดบิวต์ไปไม่ถึงเดือนเลยค่ะก็เป็นงานประกาศข่าวแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเจอกับศิลปินดาราเยอะขนาดนี้ก็ตื่นเต้นมากค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้
ยังยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่
น้องยังถามอยู่เลยค่ะว่าอันนี้เราเป็นศิลปินแล้วใช่ไหมคะเราแบบ
ใช่
มาอยู่ท่ามกลางศิลปินชื่อดังแบบเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
เพราะว่าปกติจะแบบเป็นแต่คนตามศิลปินที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยวันนี้มาแล้วแบบมีแฟนคลับมาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบดีใจ
จริงก็ผลตอบรับก็ดีเกินคาดมากๆค่ะ เพราะว่าเหมือนไม่ใช่แค่ในไทยนะคะ แต่ว่าในต่างประเทศคือมีชาวต่างชาติแฟนๆอินเตอร์คือ cover เยอะกันมากๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราไม่ได้คาดคิดเลยค่ะ ใช่ผลตอบรับดีมากๆค่ะ จริงๆ process การทำเพลงเราจริงๆ เราดองไว้เยอะมากค่ะ ว่ามีหลายเพลงมากๆ แต่ว่าเหมือนพี่ชินเขาก็บอกว่าเราอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเพลงแรกเป็นเพลงเปิดตัวของเรา เราก็เลยโอเคตัดสินใจเป็นเพลงนี้คิด beat ไปคิด beat มาแล้วแบบเอออันนี้คืออันที่ใช่ที่สุดก็คือเพลง BLAH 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 ค่ะ ใช่
เพลงนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายมากหลายส่วนมากนะคะ ก็พี่ชินชินวุฒิใช่ไหมคะ แล้วก็มีพี่อเล็กซิฟนะคะ เป็นโปรดิวเซอร์ค่ะ แล้วก็มีพี่ลูกพีชกับพี่วีแบดบิชนะคะ ก็ช่วยเขียนเนื้อให้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็ choreographer ก็เป็นพี่โซฟี่อีก ก็คือจริงๆ เพลงนี้เป็นความร่วมมือของหลายๆคนมากๆ ก็
ใช่ค่ะ
หวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ
โหดมากค่ะ เพราะว่าตอนที่พวกเราเห็นท่าเต้นกันครั้งแรกก็คือแบบ เราแบบอยู่อย่างงี้กันเลย เพราะว่าท่าเต้นมันค่อนข้างยาก แล้วไหนจะต้องร้องด้วย performance ด้วยมันค่อนข้างทำการบ้านกันเหนื่อยค่ะ ต้อง cardio ต้องแบบ
ใช่
ใช่ค่ะ
แบบเพิ่มกำลังร่างกายของตัวเองเพื่อให้เวลาเราโชว์โชว์เพลงเนี้ยค่ะ มันจะได้ไม่ drop
จริง ๆ การฟอร์มวงของพวกเราอะค่ะ มันมาประมาณ สอง ปีได้ค่ะ ใช่ค่ะ ระหว่างกว่าจะรวมตัวกันครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการ train การร้องการเต้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เพลง BLAH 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 ก็ใช้เวลาประมาณ สอง เดือน สอง เดือนได้ สอง เดือน สาม เดือนได้ค่ะ รวมทั้งการ choreograph การเอ่ออัดเพลงอัดเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ตอนถ่าย เอ็ม วี คือเราพวกเราเต็มเต็มที่กันมากๆค่ะ ก็คือเราเริ่มกองกันตั้งแต่ตีสี่จนถึงอีกตีสี่อีกวันหนึ่งใช่ค่ะ แต่ว่าก็สนุกมากๆ แล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับพวกเรามากๆด้วยค่ะ ก็ดีใจที่ได้ทำผลงานนี้ออกมาให้ทุกคนได้เห็นค่ะ
จริงๆ คือพวกหนูก็ไม่ได้คาดหวัง feedback อะไรมากมายใช่ไหมคะ แต่ว่าพอหลังจากที่ปล่อยเพลงไปปั๊บ feedback ที่ได้รับกลับมาก็ค่อนข้างที่จะเกินความคาดหมาย ทั้งตอนแรกก็คิดว่าจะมีใครเต้นเพลงเราไหมนะในไทย คนไทยจะชอบฟังไหมนะ แต่พอปล่อยออกไปปั๊บไม่ใช่แค่คนไทย แต่ว่าไปถึงอินเตอร์เลยคือ
Inter fan เยอะมากเลยค่ะตอนนี้
ใช่ค่ะอินเตอร์เต้นเยอะฉ่ำเลย
น่าจะตามชื่อเลยค่ะ EMPRESS ก็แปลว่าจักรพรรดินีมาจากไพ่ The EMPRESS ไพ่ทาโร่อะค่ะ ใช่ ซึ่งไพ่ก็จะแบบอ่ามีความหมายถึงความเป็นผู้หญิง empower แล้วก็แบบมีความแข็งแกร่ง เป็นผู้หญิงที่อ่าเขาเรียกว่าไงดีเหมือนช่วยเหลือตัวเองได้ มีความแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็เป็นตัวของตัวเองค่ะ
โอ้ยคุณชินเขาเป็นผู้บริหารของค่ายค่ายใหม่ค่ะ
อ่า ค่ะ โอ้ เลิศ
อ่า EMPRESS ค่ะจักรพรรดินีผู้เข้มแข็งผู้หญิงที่แข็งแกร่ง